ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จัดส่งงานหนึ่งคันครับคันนี้เป็นการแก้ไขระบบนะครับผมไม่ใช่ของเราทั้งหมดครับเป็นการแก้ไขระบบโดยการเอารถมาทำระบบใหม่ครับผมเดินสายใหม่ครับตั้ง delay ใหม่ครับผมครับทำระบบใหม่ทั้งหมดลูกค้าเจ้านี้ก็มาจากจังหวัดแพร่นะครับผมซื้อรถจากจังหวัดอะไรเนี่ยจังหวัดสกลครับซื้อรถมือสองจากจังหวัดสกลครับเพื่อเอารถมาทำระบบแก้ไขระบบใหม่ตอนนี้ก็รถสไลด์มาทุกเองแล้วครับผมวันนี้ครับเพื่อกลับจังหวัดแพร่ครับผมครับ เพราะรถลูกค้ากลัวรถไปไม่ถึงครับเลยใช้สไลด์มาเลยครับผม เพราะน้ำหนักรถเยอะครับ 3-4 ตันครับคันนี้ครับผม เพราะทางจังหวัดแพร่มันมีทั้งเขาครับผมขึ้นเขาน้ำหนาวอย่างยาวไกลครับผมครับลูกค้าก็เลยตัดสินใจเอาโฟล์คลิฟต์ไม่ใช่โฟล์คลิฟต์อะไรวะ รถสไลด์มาขึ้นเลยครับผมตอนนี้กำลังขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ครับผม รถหนักมากครับรถหนักมากครับผมต้องใช้น้ำหนักรถที่พอสมควร นี่ครับผม นี่ครับสุดยอดครับเป็นหนึ่งคันครับคันนี้ก็ เบสเป็นเบส BV นะครับผม BV หลัง 6 ครับผม หลัง 6 กลางหลังก็เป็นอเมเจอร์ครับผมอเมเจอร์ผสมกับแหลมตอง 8 แต่ผมทำใหม่เป็นระบบ 3 ทางนะครับผมเบสกลางแหลมครับผมระบบเก่าเขาเป็นระบบ 2 ทางครับแต่ผมมาแก้ไขเป็นระบบ 3 ทาง เพื่อให้ความถี่ได้ครบมากขึ้นและความชัดมากขึ้นครับผม มาดูข้างหน้าครับมาดูข้างหน้ากันครับผม ข้างหน้าก็เป็นกลางเอกซาวครับโดยถอดใบเก่าออกนู่นใบเก่าอยู่นู่นครับผมใบเก่าอยู่นู่นครับ เห็นไหมใบเก่าครับใบเก่าไม่มีปากหล่อไม่มี horn load ครับผมทำให้การเดินทางเสียงสั้นครับและไปไกลไม่ได้ครับตัวใหม่ครับก็เป็นปากหล่อ horn load แต่เป็น horn load ไม้นะครับตัวใหม่จะเป็นกลาง 12 ข้างหน้า 8 ดอกแล้วก็แหลม ข้างละ 3 ดอกนะครับผมแหลมด้านข้างแล้วก็เอียงออกนะครับเพื่อให้ลดจุดเฟดให้ได้มากที่สุดครับเวลาการเดินทางของเสียงครับ ครับโอ้โหรีวิวรถหน่อยครับโอ้โหรถยังงามครับผมคันนี้มาจากจังหวัดนครราชสีมาแม่นบูครับผมแต่ป้ายทะเบียนว่างสั้นครับ แต่งรถอย่างหรูครับคันนี้อย่าวิ่งไปส่งจังหวัดแพร่กันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหถือว่าหรูถือว่าหรู ไปครับพี่ ตอนนี้กำลังล็อกล้อครับล็อกล้อล็อกเบรกครับเพื่อในการขยับรถขึ้นมาครับผม นี่มาดูกันว่าเขาล็อกล้อกันยังไงครับผมรถถึงเดินทางไกลง่ายครับผมเบิ้งครับเบิ้งพี่น้องครับสาย belt ครับผมล็อกตรงนี้เห็นไหมครับล็อกตรงนี้แล้วก็อ้อมขึ้นมาครับผม แล้วก็จะมีสลักตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่ดึงเข้านี้ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอย่างไรเบิร์ด ก็ดูอย่างลืมแล้วอย่างก็ลืมแล้วอย่างข้อแคกครับผมเอิ้นข้อแคกครับ <laughs> ฮะ ขอแขก ครับ
กวนนี่รีเวอร์
อันนี้ก็ ทั้งหมด4ล้อล็อกแล้วครับผมตอนนี้กำลังเอาขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับผมครับดูการเอาขึ้นมาดู power คันนี้ครับ นี่ครับผม power คันนี้ก็ จะเป็นพันผสมเราจะเป็นของตลาดทั้งหมดเลยนะครับโดยไม่ใช้ของเรานะครับแต่เราก็ ยัดระบบเข้าไปครับเพิ่มคอร์ส1ตัวครับผมเป็นคอร์ส2เป็นคอร์ส Soundtrack 1ตัวครับผมเพราะว่าอันเก่าเป็นคอร์สแอคลี่มันเชื่อมต่อเข้าในระบบยากครับยากเลยแหละครับผมต้อง reboot คอมทั้ง2-3 ครั้งพยายามเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเข้าไม่ได้ครับผม เพราะว่าแอคลี่นี่ยอมรับว่าเข้ายากมากครับผม ครับตอนนี้ก็กำลังทำการขึ้นอยู่นะครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดครับสุดยอด ต้องมีสักคันแล้วเราตอนนี้ครับผมต้องมีสักคันแล้วนะครับผมอยากเห็นพวกลิฟต์อีกคันนึงเนาะเออเป็นพวกลิฟต์ยังก็ รถสไลด์ โอ้โหโอ้โหมันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ โอ้ โอ้ โห คนน่ากลัวเลยตรงเนี้ย โอ้โห โอ้โห อันนี้บริยานในคันภาคใต้เนาะสไลด์แบบเอียงเนาะมันเป็นแท็กซี่เด้
แย่งกันสุดเลย
เอียงขึ้นแล้ว สไลด์แบบเอียงมีแบบเอียงกับแบบตรงนี่แบบนอนขึ้นด้วยนะตอนนี้ก็ขึ้นรถสมบูรณ์เรียบร้อยครับผมพร้อมเดินทางจังหวัดแพร่ครับอีกหนึ่งคันครับผมฝากไว้หนึ่งคันครับรถแห่จังหวัดแพร่ผมก็ยังจำไม่ได้กันครับว่าซื้อเพิ่นคณะอย่างครับผมครับเดี๋ยวผมแจ้งหน้าเพจต่อไปครับขอบคุณครับผม